ใจอยากมาบอกกล่าวแม่ว่าขอโทษเขา ก็
ดีแล้ว
เขาไม่ต้องเจ็บปวดไม่ต้องทรมานนะเนาะ
อืม แล้วก็เห็นมา
ใช่ครั้งสุดท้ายที่ก็ได้คุยกับเขานะที่เขานอนโรงพยาบาลจุฬา ก็วิดีโอคอลกับป๊าป๊า โอ้เนี่ย
ไอ้ สาร
สัญญาว่าจะดูแลป๋า แล้วทำไมทิ้งของป๋ากับแม่ไป
ไปก่อน ไปก่อนซะแล้ว
ใช่
รอไม่ไหว
ลง แต่ก็ดีแล้วเขาไม่เจ็บไม่ปวดเนาะ ก็ขอให้เขาไปมีความสุขไปโลกใหม่ที่ดี
แล้วแม่จะมาเผาไหมหรือไม่มา ไม่เป็นไรครับเอาเอาเอา
แม่ไม่ไม่ไหวนะเนี่ยแม่ก็แบบเต็มที่แล้วนะเนี่ยแล้วนั่งรถมาก็
อยู่ไกลด้วย
เนาะ
ขอบคุณมากเลยแม่อุตส่าห์มา
โอเค แล้วไงเจอกันเนาะไงก็ว่างก็แวะไปบ้านเนาะ
ครับ อันนี้แม่บุญธรรมพี่เมฆ
แม่บุญธรรมพี่เมฆ
อยู่พัทยา
อ่า
นะเขารักกันมากก็อยู่เยอรมัน แล้วก็ตอนนี้มาอยู่เมืองไทยอยู่ที่พัทยา ก็ ไม่ค่อยสบายก็ยังมาให้เกียรติมานะครับก็ มาลามาลา
มาสั่งมาส่งเมฆอะ
อืมอืม
อืมโอเคเนาะ
โอเคครับไปเดี๋ยวผมไปส่งเดี๋ยวผมไปส่งแม่
ได้ค่ะ รถอยู่ไกลนะรถ
ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยเขาขับไปจอดนู่นเลยมีที่จอดไม่ต้องไป
อ๋อ
กุศลธรรมา อกุศล ธรรมา พยากตาธรรมา เม ธรรมากุศลายสมิงสมัยเยกามาวจรังกุศลังจิตตังปันตังโหติโสมนัสสะสหคตังยะทารามนังวาคันธารามนังวารสารามนังวาโพธา รามนังวาธรรมารามนังวายังยังวาปนาราปตส กุศลธรรมาอกุศลธรรมา พยากตาธรรมาตเมธรรมากุศลายสมิงสมัยเยกามาวจรังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนัสสะสหคตังยะ โยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจ วิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานปัจจโยมรรคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจ